สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวทองกับบ่าวตึงครับเสาร์นี้ครับ เป็นงัวทองสองเดือนกับอีกหนึ่งมือครับ ผสมไอ้สีประดูมาครับสองเดือนกับอีกหนึ่งมือครับ ใบหลอดครบครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาเลยครับพี่น้องครับ ประกันทองครับงัวหลักสามครับ สามหมื่นแปดครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ ลูกสองในทองครับ ตัวนี้ครับ โอ้หนังหนาครับหนังหนาโค้งสางไงครับงวดตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกแม่คอกแม่รักได้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ งัวอ่างใหญ่ๆครับ เพศสีดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ โค้งสร้างดีครับลำตัวยาวครับ เอาตึงไรยางให้เบิ้งครับ สามหมื่นแปดพี่น้องเอ้ยงัวประกันทองครับ ตรวจท้องด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับ เบิ้งเงาหางครับพี่น้องครับ เงาหางครับ โอ้ยหาง จุพื้นครับพี่น้องครับ หางจุพื้นนะครับ สามหมื่นแปดเท่านั้นครับพี่น้องครับส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับ ว่าประกันทองครับสองเดือนกับอีกหนึ่งมือครับ สมกับพอไอ้สีประดูมาครับ ใบหลอดไม่ให้ครบครับ สมวันที่ยี่สิบหกพฤษภาครับ ออกวันที่สี่มีนาหกเจ็ดครับพี่น้องครับ นมสีเต้าครับแข้งขาประกันให้ครับทกถอนสิบห้ามือครับส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับพี่น้องครับ สามหมื่นแปดครับไผมักงัวโค้งใหญ่ๆแนวนี้ครับ หนังหนาๆอ่างลึกๆครับ สามหมื่นแปดครับฟูงัวงัวลักซีนะครับพี่น้องครับ เปิดสามหมื่น เปิดลักสามครับพี่น้องครับน่าสนใจครับโคมแม่นี่ครับ งัวเชื่องๆครับ หน้าตาครับพี่น้องครับหน้าตาครับ จมูกว่าฉีกว่าแหวงครับ เก็บเล็บขอเท้างามครับ ปกติครับโคนนี่ดีเลยครับ ใส่ใหญ่ๆครับมือนี้ครับ ราคาเบาๆครับสามหมื่นแปดครับ ส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับ พี่น้องครับ ไก่ไก่กระโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ พี่น้องครับ สอบถามเบิ่งครับงัวประกันทองครับ งัวใส่นี่โอ้ค่อนข้างสิหายากอยู่ครับ ราคานี่ครับ หน้าตาครับพี่น้องครับ เล็บงามนะครับ เด้อเล็บงามครับ เบิ่งเงาหางครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่ๆครับ หางยาวถึงพื้นครับ งัวเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับเชื่องเชื่องครับสามหมื่นแปดครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งใกล้ๆครับหน้าตาครับ ควันจับดีครับตัวนี้ครับจับมองนั่งทับครับควันตัวนี้ครับ เบิ่งหน้าตาครับ จมูกครับ ลำโตลำชิงดีครับ ไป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 ย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อน ไป สนใจโทรได้ครับพี่น้องครับแม่คอกแม่รักครับ หนังหนาอ่างดีนะครับตัวนี้ครับ ท้องสองเดือนก็อีกหนึ่งมือครับพี่น้องครับงัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับพี่น้องครับสนใจโทรได้ครับ ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องครับ หนาหนาฮึกฮึกครับตัวนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกคนนะครับพี่น้องครับ เปิดหลักสามครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ ลูกสองในทองครับประมาณนี้ครับ นมซีเต่าครับสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ บรรยากาศครับ หมองทายถ้ำหมองเก่าครับพี่น้องครับ อยู่บ้านบ่าวตึงนี่แหละครับ หกปานยังครับ อ่ะ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ขายครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม